ວັດທ່າໄຂ່ ດຽວເຂົາເຈົ້າວ່າມີเรือพันปี ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ໄປເບິ່ງ ເຮົາຕູ້ບໍລິຈາກ ແລ້ວເຮົາກໍມາເອົາດອກໄມ້. ຄົນລະອັນ. ນີ້ ດອກໄມ້ ທູບທຽນ ໄປ. ນີ້ວັດງາມງາມພີ່ນ້ອງ. ຫຼັງຈາກເຮົາວາງທູບວາງທຽນ ຖວາຍດອກໄມ້ແລ້ວ น้องแพรกับน้องไม้สิไปเบิ่งเฮือพันปี เขาเจ้าว่า มีเฮือพันปี โอ้ วัดเขาเจ้างามงาม มีทางขึ้นอยู่บ่ ทางลง อ๋อ อันนี้เนาะ เขาเจ้าว่าเฮือพันปี นี่แต่ทางขึ้น ให้น้องแพรสิพาชม ขออนุญาตเด้อ นี่ อ๋อ มีแต่เหล็ก อ๋อ อันนี้เขาเจ้าว่าฮ้องเฮือกำปั้น เฮือพันปี ขอหวยบ่น้องไม้ <laughs> มีแต่เหล็ก พวกเครื่องจักรตั้งแต่สมัยสงครามพู้นมั้งอันนี้ มีชุดพร้อม ขออนุญาตถ่ายเด้อ เอาทาง มีถัง ถังน้ำมัน เป็นถังน้ำมัน ว้าว ใหญ่ๆ ไป ถ่ายรูป ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າຄົງຈະມາຂໍຫວຍຫຼາຍ <laughs> ຂໍໂຊກຂໍລາບ. ໃຫຍ່ໆເນາະ 1000 ປີແລ້ວມັ້ງ ເບິ່ງເຫຼັກຈົນວ່າອັນນັ້ນໝົດລະ. ເອົາໃໝ່ ເຂົາເຈົ້າໄປເອົາຫວຍບໍ່ນັ້ນ <laughs> ນີ້ ຮະ? ອໍ ກໍມີໄມ້ອັນຫຍັງອັນນັ້ນ. ໂອ້ ໄປ ເຮົາຊິເລາະເບິ່ງທົ່ວວັດ. ໄຫນ ຫັນໜ້າມາໄດ້ໄໝນ້ອງໃໝ່? <laughs> ນາງເອກຊ່ອງມື້ນີ້ ນາງເອກກັບນາງເອກອາຍກ້ອງ. ຈະເປັນເຄື່ອງຈັກ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາທູບມາເນາະ ທູບເອົາທຽນມາ. ດຽວເອົາເງິນໃສ່ນັ້ນໄດ້ໄໝ? ໄປ ດຽວເຮົາຍ່າງລົງເບິ່ງອັນນັ້ນໃໝ່ ຕົ້ນໄມ້. ອໍ ນີ້ ປ້າຍເຮືອຕັ້ງເນາະ. ອໍ ດີ ປ້າຍເຮືອ ເຮືອທີ່ນ້ອງແພໄປຮັບຊົມເມື່ອກີ້ນີ້ ຈະເປັນເຮືອຕັ້ງແຕ່ສະໄໝກ່ອນໆພຸ້ນແຫຼະ. ສົມພໍເຂົາເຈົ້າວ່າ ຮ້ອງວ່າເຮືອພັນປີອີ່ຫຼີນີ້ ເພາະວ່າເຮືອມັນມີແຕ່ພວກຖັງນ້ຳມັນ ແລ້ວກະເຫຼັກ ມີຫຼາຍຢ່າງ ພວກ ຍັງມີຮອດຂວານພຸ້ນ. ອໍ ເຮືອກຳປັ້ນເນາະ. ໄປ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງໄມ້ບັດນີ້ ໄມ້ເຂົາເຈົ້າເອົາຂຶ້ນມາຈາກແມ່ນ້ຳໂຂງ. ຈະຕິດແມ່ນ້ຳໂຂງ ຕິດຝັ່ງລາວ ຫຼຽວໄປກໍເຫັນຝັ່ງລາວ. ນ້ອງຈັບ ດຽວເບິ່ງຫວຍ
ເບິ່ງຫວຍຫວາ?
ອັນນີ້ໜ້າຈະເປັນໄມ້ ໄມ້ເຂົາເຈົ້າເອົາຂຶ້ນມາຈາກແມ່ນ້ຳໂຂງ.
ໂອ້ ເຂົາຂໍຫວຍແມ່ພີ່ນ້ອງ ແມ່ເອົາແປ້ງທາຂາວໂບະເລີຍ.
โอ้ เขาขอหวย ได้แป้งนะแพเอ้า
ฮะเฮ็ดแล้ววะ
ทันบ่ วันนี้ได้หวยออกนะ
<laughs> เดี๋ยวลองเด้อ
<laughs> เอาดูเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง <laughs> ไผดวงดี
แนวไหนเนาะ
ใส่หลายๆนี่ เออเขาใส่เออสิ พี่น้อง น้องเพเนาะของหวยเนาะ
ครั้งแรกครั้งแรก คือเขาบ่ให้เราบ่
บ่ฮู้เว้ยบ่เคยเฮ็ดเนาะ
บ่เคยเฮ็ดเลย เดี๋ยวเราสิมาไหว้
ต้นไม้อิหยังบ่รู้เนาะ
ต้นมันหยัง
บ่รู้ได้ใหญ่แท้แม่น
คือใหญ่แท้เนาะ มื้อนี้อยู่เพิ่นก็อันนั้น
เป็น บรรยากาศข้างๆ
จุดธูป เฮ็ดบุญ
น้องเพก็ขอพรเนาะ
ขอพร
จุดธูปขอพรพี่น้อง
ดีบ่เนาะ
ลูกบ่
ปิดก่อนก็ได้นะ เฮาขอโชคขอลาภแล้วล่ะ สิพาน้องใหม่
ไปหาน้ำ
<laughs> ไปหาน้ำแข็งใส คนก็มาเฮ็ดบุญหลาย วัดเขาเจ้าใหญ่ใหญ่ งามพร้อม เรือพันปี ได้เห็นแล้วเรือพันปี พาน้องใหม่มาสร้างน้ำแข็งใส
มีน้ำปั้นอยู่ดิ
ย่างอันให้ทึกอันนี้นะแม่ข่อยเปื้อนนะจ๊ะ <laughs> ย่างเขาเจ้ามีทางให้ย่างบ่ย่างย่างพื้น
ที่แรกเราหมดเลย มีคลิปให้
โอ้
เอาอย่างให้กิน
มีน้ำขายพร้อมอยู่วัด
จ้า
กินหยัง
ฮะ เอาหยังน้ำปั้นบ่
เอาน้ำเอาครีม
เอาปั้นเผือกจ้ะ จ้ะ
มะพร้าวปั่นนมสด
ได้ค่ะ
จังได้ชื่นใจเฮ็ดบุญแล้วมาชื่นใจ
น้ำเชื่อใจ
ขายทุกมื้อบ่จ๊ะ
ทุกมื้อค่ะ
มีเคฟพร้อมเลย
อ๋อ
นอกจากว่าเจ้าของจะไปขอนแก่นหาลูก
อ๋อเลยปิดเนาะ
แล้วก็ถ้า จ้าถ้ารับฝนตกบ่อยๆอย่างเงี้ย
อ๋อ <laughs>
ตกทุกวัน
กินเค้ก
<laughs> สร้าง ได้แล้วบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
หอมหวานมัน
ของน้องแพรได้ปั่นเผือกของน้องใหม่ได้
ปั่นมะพร้าว
ปั่นมะพร้าวสด ไปเฮาสิเดินทางกลับบัดนี้ ได้เห็นแล้วเนาะน้องใหม่เฮือพันปี
เห็นแล้ว
<laughs> กะไปไหว้พระเฮ็ดบุญแล้วได้เห็นและเหือพันปี ได้น้ำเย็นเย็น เดี๋ยวเราก็สิได้เดินทางกลับห้องแล้วบัดนี้ นี่นางเอกซ่องมื้อนี้
ฮ้อนหลายพี่น้อง
<laughs> ฮ้อนแต่ว่าเย็นแหละเฮ็ดบุญ เดี๋ยวน้องแพรสิได้กลับก่อนเด้อบัดนี้ กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องน้องแพรสาวลาวได้เด้อให้น้องแพรมีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวบ๊ายบาย